อีกครั้งนะครับ
ก็ ตอนนี้ก็หมอลำเสียงอีสานก็เดินได้แล้ว แม่ก็อยากมีอีก moment หนึ่งสังคมใน ทีม ผู้กำกับและกองละคร ซึ่งก่อนหน้านั้นมันเป็นเรื่องท้าทายกับแม่มากเลย ก่อนที่แม่จะได้รับงานละคร มีผู้หลอด ตอนที่ท่านยังไม่จากไปยังไม่สามียังไม่ตายอ่ะท่านบอกว่าย่ายนกเจ้าไปแสดงละครบ่ได้ดอกทีมละครน่ะคือดาราอีโก้สูงอ่ะคุณจะไปเข้าสังคมแบบนั้นได้อย่างไร แม่ก็บอกว่า อยากลองค่ะแต่พอได้เข้ามา รับงานละครเดทายละครแล้วผู้กำกับน่ารักทีมกองน่ารักดาราทุกคนแบบไม่มีอีโก้อะไรเลยอ่ะคือ โอเคดูแล take care แม่ดี
ตอนนั้นวันนั้นที่พ่อพูดแล้วแม่เถียงพ่อกลับไปยังไงครับ
ก็ไม่อยากลอง มันเป็นงานที่ท้าทายของแม่
แล้วพอครั้งแรกที่ได้มาเล่นแล้วมันมีความเป็นเหมือนที่พ่อพูดไหมครับหรือว่า
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยดาราหนาหักผู้กำกับ ทุกคนที่เบื้องหน้าเบื้องหลังต่างๆก็ไปเห็นการทำงานแล้วแม่ก็คือหนึ่งใน ครอบครัวเสียงอีสานในผู้ดูแลผู้บริหารและรับผิดชอบเราเห็นแล้วว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างกองทัพเดินด้วยท้องและทุ่มเทกับการทำงาน ไม่สร้างผลงานปาฏิหาริย์ไม่เกิดอันนี้มาเห็นแล้วเข้าใจมากค่ะ
อืม
โดยแม่เอง ต้องมากองก่อนคนอื่น
อืม
เพราะว่าเราไม่อยากให้คนอื่นเหนื่อยและเสียเวลาเพราะเสียเงิน
อืมมันต่างกันเยอะไหมครับจากว่าอยู่วงอีหมอลำเราเป็นผู้นำแต่พออยู่ตรงนี้ก็คือเรา
แต่
เออ
ได้ผ่อนคลายนะ
อ่ะไม่ต้องกดดัน
ได้ผ่อนคลาย ไม่กดดันเลยอ่ะค่ะได้นั่ง มองลูกๆในการทำงานแล้วก็ได้ชื่นชมยินดีกับดาราทุกคนเลย
แต่พอคราวนี้เป็นบทอะไรครับที่ได้รับ
ตอนนี้ก็ได้รับเรื่องนี้เป็นบทย่าศรีนวล ซึ่งได้เป็นคนที่เก็บความลับของทุกคนแล้วก็ในเรื่องมีทั้งแสดง เป็นภาษากายสื่อออกมาทางแววตาแล้วก็การแสดงคือทุ่มเทมากอะ บอกได้เลยว่า งานละครไม่ง่าย
อืม
ไม่ง่าย ก็เครียดค่ะเครียด เพราะว่าเราทุ่มเทเต็มที่แล้วสิ่งที่กลัวคือเอ๊ะผู้กำกับ คือจะโหดไหม
อ่า
ผู้กำกับโหดไหมเนี่ยแต่พอได้ร่วมงานกับพี่รถแล้ว ก็ผ่อนคลายมาก
อ่าจริงๆมันต้องดราม่าแค่ไหนครับสู้ชีวิตมา
มากค่ะทุกมุมของย่าศรีนวล ซึ่งเก็บ ความลับของทุกคนในเรื่องกอดไว้ในอกของย่าคนนี้
จริงๆมันเหนื่อยไหมครับในชีวิตจริงเราก็สู้ชีวิตมาละครเราสู้ชีวิต
ด้วย แต่ในละครก็ยังไม่มุ่งมวลค่ะมุ่งสนุกค่ะ เพราะว่าเขาได้ผ่อนคลายได้รับความโอบเอื้ออาทรจากลูกๆทีมงานของละครแล้วก็ผู้กำกับเบื้องหน้าเบื้องหลังดูแลแม่ดีมาก
แต่เมื่อกี้แม่บอกว่า พอ ไปเสียง อีสานเราเข้าที่เข้าทางแล้วเราก็เลยมารับงานอื่น
ค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
สถานการณ์ของพ่อกลับมาเดินได้ค่ะหลังจากที่พ่อจากไปไฟไหม้ คือมันมีมากมายกับปัญหาที่ถาโถมเข้ามาหาแม่แต่ตอนนี้หมอลำเสียงอีสานก็กลับมา เดินได้และ ใช้คำว่า ทุกคนยิ้มเต็มแก้มแฟนเพลง FC กลับมา พยุงเอื้อแล้วก็โจมเข้าไปดีใจมาก
เพราะอย่างในช่วงที่ผ่านมาแม่ก็จะลงมือคุกคามหมายถึงว่าวันนี้ก็คือจะอยากจะยุบวงอยากจะนี่นี่นั่นตรงนี้มันคือเกิดภาวะอะไรครับ
เกิดภาวะก็ ตั้งแต่โควิดอันนี้หนัก โควิดแล้วก็ สามีคือพ่อหลอด ป่วยยาวมาก แล้วก็ต่อมาก็ท่าน ก็จากเราไป ตาย แล้วก็ไฟไหม้ ถ้าเป็นแม่แม่มองว่าโอ้โห ยังไปได้ต่อเหรอชีวิตผู้หญิงคนเนี้ย ต้องไปได้ต่อเราไปต่อได้
อย่างตอนนั้นที่คิดว่าไม่ได้ไปได้ต่อเพราะอะไรนอกจากอุปสรรคที่เจอมาถามตัวเองมาว่าฉันจะเดินต่อหรือว่าฉันจะ
คือในหัวอกของผู้หญิงคนหนึ่งสามีตายจากไฟไหม้แล้วก็อะไรถาโถมมามากมายกับครอบครัว ลูกๆของ เสียงอีสาน 300-400 ชีวิตซึ่งทุกคนรอว่า แม่ต้องเดินต่อ แม่ต้องเดินต่อให้ได้นะแม่คือความหวังของครอบครัวความหวังของหมู่บ้านเราก็กลับมาทบทวนตัวเองว่า คือถอยไม่ได้อะท้อได้ ต้องเดินให้ได้
อย่างการฮึดสู้ครั้งนี้ค่ะแม่มันมีอุปสรรคหลายอย่างไหมคะ
หลายอย่างมากค่ะหลายอย่างและก็การเฮ็ดวงคือมือดีการทำวงดนตรีวงหมอลำคือ การแข่งขันสูง ค่ะการแข่งขันสูงไม่ใช้คำว่าการลงทุนมหาศาลแล้วก็ต้องเก่งเรื่องหลังบ้าน สื่อออนไลน์โซเชียล
แม่เคยคิดไหมคะว่าทำไมแบบชีวิตเรามันเจออุปสรรคมากมายขนาดนี้อะไรเงี้ย
ทั้งที่แบบว่า ด้วยอายุอาจจะแบบว่าต้องสุขสบายแล้วแต่ต้องมานั่งแบบว่า
ก็คิดค่ะก็คิดแต่แม่คิดมาต่อยอดบวกก่อนที่ คุณพ่อท่านยังพูดได้และยังไม่ตายจาก พ่อหลอดบอกว่ายังจะทำวงต่อไหม ถ้า คุณทำวงต่อ คุณต้องสร้างเอาใหม่นะ ผมไม่ให้อะไรเลยนะ แม่ก็คิดไม่ออกนะว่าที่ท่านพูดหมายความว่าอีหยัง ค่ะแต่ทำบุญหาพ่อหลอดวันที่ 20 เมษายน ครบรอบ1 ปี วันที่ 22 ไฟไหม้ทั้งสตูทั้งเครื่องเสียงทั้งอะไรทุกสิ่งอย่าง อ่ะเรามาคิดน้ำตานี่กลืนก้อนน้ำตากลับ ลงไปในท้อง เข้มแข็งว่าน้ำตาออกมาไม่ได้อีกละ ฉันร้องไห้ไม่ได้ละ ที่พ่อพูดคือเป็นเรื่องจริงคือท่านเอาของท่านไปหมด
ก็คือให้เราเริ่มนับหนึ่งใหม่
ใช่ท่านเอาของท่านไปหมดสิ่งที่เหลือคือป้ายไฟบ้านเลขที่5555เท่านั้น
อ่ะจริงๆพอเกิดการงั้นเรามีการบอกกับพ่อไหมที่ล่วงลับไปแล้วว่า ทำไมถึงไม่เหลือแล้ว
หัวไม่
ไม่ท่านบอกว่าอันนี้ ท่านสร้างมาท่านขอ แต่ไม่ให้ คือก่อนหน้านั้นคุณพ่อก็ขอแล้วว่า ไม่อยากให้ทำวงต่อแม่ยุบวงเถอะเราพอแล้วเราเหนื่อยแต่แม่ก็ยังดื้อที่จะทำต่อเพราะว่าในครอบครัวเราอ่ะทุกคนคือฝากความหวัง
อืม อืม
เราแบกความหวัง
อืม
ความรู้ของแม่ลูกศิษย์ก็ไม่ลืมนะครับพี่ฝนใช่ไหมคะช่วยพี่ปอยฝ่ายเข้ามา
ค่ะค่ะ ค่ะตอนนี้พี่ฝนชัชสุธรก็กลับมาอยู่ด้วยเดินสายด้วยพี่ปอยฝ้ายแล้วก็ลูกหลานคนอื่นๆที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นก็กลับมา
แม่ภาพไหมครับว่าก่อนที่เราจะกลับมามีวันนี้หมายถึง แต่คนก็กังวลว่าแม่อาจจะต้นความคิดสั้นหรือเปล่าที่แบบว่าเหนื่อยกับท้อกับปัญหาที่รุมเร้าทั้งวงทั้งชีวิตส่วนตัวเนี่ย
เคยนะ
อืม
ในช่วงโควิด3 ปีเนี้ยคุณพ่อก็ป่วยหนักแล้วแม่ก็ประกาศขายบ้านร้องไห้ เรา ขังตัวเองอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอ่ะแล้วก็คิดวนคิดวน เคยคิด จะฆ่าตัวตายด้วย แล้วก็คิดกลับไป หาคนอื่นชีวิตที่
อืม
ประสบปัญหาเราคิดเรื่องว่าไม่แปลกใจเลย ที่คนอื่นฆ่าตัวตาย
อืมอืม
ค่ะไม่แปลกใจเลยก็พยายามจะออกจากลูปนั้นให้ได้
อืม
ไม่กลับไปวนลูปนั้น
แล้วแม่มีที่พึ่งทางใจจากอะไรคะ
ค่ะ ก็คือ ลูกๆครอบครัวเสียงอีสานแล้วก็ณตอนนั้นสามี ป่วยไม่สบายเรา ตั้งปณิธานไว้ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ต้องดูแลท่านให้ถึงที่สุดจนวินาทีสุดท้าย
อืม อันนี้ก็คือถึงได้เดินเปิดประตูออกมาจากห้อง
ค่ะ
อันนี้คือเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่
ครั้งเดียวในชีวิต
แล้วพอก่อนที่จะเกิดขึ้นวันนี้เราคิดว่าเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายสำหรับวงนะครับที่เหมือนเริ่มต้นใหม่แล้วก็เริ่มสู้ใหม่
ถูกต้องค่ะโค้งนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายในชีวิตของแม่ อันนี้คิดในสถิติอายุ ถ้าตอนนี้ก็67 68อยู่ได้อีก3 ปีเนี่ยถือว่าหรูมากเลยถ้าไม่ตาย ก็เป็นโค้งสุดท้ายที่จะสร้างตำนานฝากไว้ให้ลูกหลานได้จำ
อย่างก่อนหน้านี้ที่ไป เปิดวงก็มีอุปสรรคหลายอย่างหน้างานเหมือนกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ในการสคริปต์อะไรต่างๆโชว์
อย่างเมื่อคืนอย่างที่หมอชีตที่แม่ได้ขอโทษไปมันเกิดการอะไรขึ้น
ค่ะ คือ ก็ต่างคนต่างความคิดต่างมุมมองทุกคนถือมาเบิ่งหัวลำเสียงอีสานก็คาดหวัง อยากให้จัดสคริปต์แบบนี้อยากให้มีเพลงอินดี้นะอยากให้มีเตอร์อยากให้มีหมอลำอยากให้มีโชว์ใหญ่ต่างๆกลายเป็นว่าเรามาปรับหน้างานค่ะ สคริปต์รวนไปหมดเลย ค่ะรวนไปหมดเลยก็ออกมาขอโทษนะว่าเราจะทำให้ดีที่สุด ก็ขอโทษแฟนเพลงไปแล้ว
ที่ว่ารวนคือ
ย้อนกลับย้อน รวนเกิดจากอะไร
มันสรวนหมดเลยพอเราปรับสคริปต์
อืม
เพราะว่าเราปรับหน้างาน
แฟนเพลงมี reaction ปฏิกิริยาไงบ้างแม่ที่ว่ารวน
โอ้เยอะ คือเยอะมาก
อ่ะ
ไม่อยากใช้คำว่าทัวร์เลย
อืม
ค่ะเยอะมากไม่มีที่จอดอย่างเงี้ย
อาจารย์แสดงว่าแล้วแม่ตั้งรับมันยังไงบ้างกับรถทัวร์ที่มากับแบบ
ก็แต่แฟนเพลง FC ของเราอ่ะก็น่ารักนะแม่ออกมาชี้แจงแล้วก็ขอโทษแล้วก็ ผ่อนคลายลงค่ะทุกคนก็เข้าใจ
ย้อนกลับไปใน part ของสคริปต์ใครเป็นคนเรียงว่า3 ทุ่มต้องทำไง5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
ก็คือ แก้หน้างานเราจะดูว่าตอนเนี้ย3 ทุ่ม แฟนเพลง FC ด้านหน้าเวที สนุกไหม
อารมณ์
อารมณ์ประมาณไหนแววตางงไหมพร้อมที่จะไปต่อไหมเราจะทำอะไรต่ออย่างเงี้ยมันเป็นแบบนี้ทุกวันค่ะ
ว่าจะเพิ่มแบบวงสตริงเข้ามาวงเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยแม่เองยังงงเลยเพราะว่ามันเป็นข้อต่อจากพี่ฝนแล้วเป็นโชว์ของแม่แล้วเป็นน้องออกไปอินดี้ ค่ะอ่ะโอเคมีกลุ่มบางกลุ่มที่อยากได้แบบนั้นแต่ในกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยคือก็ อยากสนุก
ไม่งั้นใน part ของแม่แม่รู้สึกไงบ้างเราทำหมอลำแบบพื้นบ้านมาโดยตลอดแต่พอณวันหนึ่งมันต้องเป็นหมอลำแบบประยุกต์ที่เอาอื่นเข้ามา มันจะต้องไปด้วยกันยังไงหรือว่ามันยังมีความแบบ แฟนคลับรุ่นแรกเขาอาจจะไม่ happy หรือเปล่าอย่างเงี้ย
แต่ไม่ว่าปัญหาอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาหนักหนาสาหัสเพราะว่าทุกวันเนี้ยหมอลำเสียงอีสานก็คือเราใช้คำว่าหมอลำก้าวล้ำตลอดกาล ค่ะไม่ใช่ร่วมสมัยเดินก้าวล้ำจึงต้องปรับอยู่ตลอดเพื่อที่จะรับแฟนเพลง FC วัยรุ่นคนรุ่นใหม่ให้ได้ค่ะให้เข้าได้เข้าถึง
แล้วใน part ของแม่เองที่เราเป็นหมอลำกำเนิดอย่างเงี้ยพอมันต้องมีการปรับเปลี่ยนเงี้ยเราต้องปรับตัวยังไงบ้างหรือเตรียมใจ
สำหรับ part ของแม่คือยังไงโชว์เสียงอีสานโชว์เมนูกอยอุไรพรโชว์ยิ่งใหญ่อลังการโชว์วัฒนธรรมหมอลำต้องยังมีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นลายเซ็นของพวกเรา เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของคนอีสานค่ะถึงจะเปลี่ยนอย่างอื่นแต่โชว์ของแม่นกน้อยก็ยังต้องมีหมอลำค่ะมีโชว์ใหญ่โชว์วัฒนธรรมโชว์ผ้าหมี่ผ้าไหมต่างๆ
อย่างวันนี้ทำวงมันเหนื่อยกว่าตอนที่พ่ออยู่นะเพราะว่าการแข่งขันมันค่อนข้างสูง
เหนื่อยกว่าตอนเขาอยู่ แต่กว่าตอนเขาอยู่แต่อยากบอกแฟนเพลงว่า เสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรเองตอนนี้ก็ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นให้คนรุ่นใหม่ได้ ร่วมบริหารและค่ะเพื่อปรับให้แฟนเพลง FC คนรุ่นใหม่ได้เบิ่งและเข้าใจเข้าถึงซึ่งก็ไปกันได้ด้วยดีค่ะไม่มีอะไรติดขัดเลย
ขอถามพ่อเอค่ะพ่อเอ เอามาร่วม
ค่ะก็ตอนนี้ก็เป็นเรื่องบริหารของอาจารย์เอจักรพัฒน์ ที่เขามาได้ร่วมบริหารก็อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่นำสื่อต่างๆเข้ามาช่วยจากที่สื่อของเสียงอีสานสื่อออนไลน์หลังบ้านอะไรต่างๆเราจะอ่อน
อืม
เราจะอ่อนเนาะไม่ล้ำแต่ตอนนี้ก็ทุกอย่างปรับให้เข้าที่แล้วค่ะ
มีการร่วมมือกันทำงานง่ายบ้าง
ง่ายขึ้นง่ายมากค่ะง่ายมากถามว่าในความเหนื่อยตรงนี้แม่ไม่ได้เข้าไปดูแลเพราะว่าท่านมีทีมของท่านที่แข็งแรงมาก
จริงๆมันจะต้องมีตรงกลางครับหรือแม่บอกไปว่ามันจะต้องมีตรงนี้อยู่นะเป็น signature ของเรา
เพราะว่า อาจารย์เอก็คือ FC แฟนเพลงของหมอลำเสียงอีสาน ท่านดูอยู่แล้ว story ของหมอลำเสียงอีสานอันนี้ท่านยังคงหลงเหลือไว้ให้ ค่ะเพื่ออนุรักษ์
เพราะหลายคนมองว่าอาจารย์เอเข้ามาอาจารย์เอก็คือเหมือนว่าอัดเงินอัดฉีด100
ค่ะ
ล้าน
ค่ะ
แต่ตรงนี้แม่รู้สึกยังไงครับ
ก็เอาจริงๆแล้ว การต่อสู้คำว่าการต่อสู้ต้องมีสายป่านกองทัพเดินด้วยท้อง สายป่านก็คือเม็ดเงินค่ะ ยัง จะอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีประสบการณ์กับการทำงานด้วยแม่ก็ประคับประคองเป็นที่ปรึกษา
อยากถามถึงพี่ฝนค่ะการร่วมงานการกลับมาครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ฝน
พี่ฝนธนสุนทรตอนนี้ก็ดีค่ะในการร่วมสร้างหมอลำเสียงอีสานกำลังหัดล่ำให้พ่อเสียเป็นนางเอก
ให้เป็นนางเอกแล้ว
แมนค่ะล่ำแล้วหัดล่ำแล้วค่ะ
ตอนนี้การเป็นนางเอกของพี่ฝนอยู่ในขั้นไหนคะคุณแม่
เป็นนางเอกก็เป็นครูพี่เลี้ยงด้วยดูแลน้องๆกับประสบการณ์ของ
อืม
พี่ฝนธนสุนทรค่ะ
อืม
ว่าทำได้ดีมาก
ขออนุญาตถามเรื่องสภาพจิตใจของพี่ฝน มีค่ะแบบดีไอคอนมีการร่วมเฟรมอะไรอย่างนี้ตอนนี้พี่ฝนแบบ
เขามีเครียดไหมครับ
มีเครียดมีอะไรค่ะ
สำหรับแม่ได้ร่วมงานก็คือเป็นงานของการแสดงมากกว่าไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลย
อืม
แต่นางก็มีความสุขนะคะ
พี่ฝนมีมาปรึกษาแบบเอ้ยแม่หนูเจออะไรหนูเจอนี้แบบ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ค่ะไม่มีเลยไม่ได้คุยอะไรกัน
จริงๆแม่มีความกังวลไหมมีการเชื่อมโยงกันอย่างเงี้ยเพราะมันมีภาพแล้วเขาก็โยงไปเลยว่า อะไรเขาก็ผู้มาร่วมงานแม่กังวลตรงนี้ไหมครับ
ไม่กังวลเลยค่ะไม่กังวล
อืม อืม
เพราะโดยส่วนตัวของแม่แม่ก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไร ไม่ได้มีอะไรปกปิดอยู่แล้วเราเป็นคนของประชาชนคนสาธารณะ สื่อต่างๆมากมายก็รู้ว่า story ชีวิตของแม่นกน้อยกับลูกๆเคลื่อนไหวมาอย่างไร
อืม
และกับพี่ฝนก็ไม่ได้กังวลอะไรเลยไม่ได้คุยเรื่องนี้เลย
อย่างมีค่ะคุณแม่จะเข้าไปปรึกษาเข้าไปถามเข้าไปในวงสาวนะคะแม่
เราก็ทำงานแล้ว โดยความรู้สึกภายในกับการ take care ความรู้สึกกอดแล้วเราก็รู้ว่าอันนี้คือความห่วงใยจากแม่นะแค่นั้น
อืม
กอดค่ะ
ไม่กลัวว่ากระแสข่าวนั้นจะกระทบกับพี่ฝนแล้วก็ตามมาถึงวงด้วย
กระทบกับวงเรา
ไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลย
เรามั่นใจในตัวพี่
ค่ะ
สุดท้ายแล้วแม่เป็นไงบ้างกลับมาสดใสยิ้ม
ได้
ยิ้มเต็มแก้มนะคะยิ้มเต็มแก้มยิ้มเต็มแก้มโดยเฉพาะ
ยิ้มเต็มแก้ม
ในงานละครของแม่นกน้อยเทียนต้นแสงช่องวัน31อันนี้แม่ทุ่มเทแห้งทุ่มเทมากเพราะว่าเป็นงานใหม่ของแม่นกน้อยมันเป็นงานที่ท้าทายแล้ว
แม่อยากให้ฝากถึงคนที่เป็นห่วงเราเพราะว่าบนเวทีอย่างวันนี้ก็อาจจะยุบพรุ่งนี้ไม่ยุบหรือว่ามีน้อยใจบ้างเนี่ยตรงนี้แม่อยากฝากให้คนที่กำลังใจแล้ว
ค่ะ
support เราอยู่มาตลอด
อยากฝาก แฟนเพลง FC หมอลำเสียงอีสานส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น อยากขอบคุณที่เป็นห่วง support ความรู้สึกของแม่มาโดยตลอดค่ะแม่สัญญาว่าตราบที่หมอลำเสียงอีสานยังมีแม่นกน้อยอุไรพรกสิคอยประคับประคองลูกๆไปสร้างผลงานสู่สายตาของพี่น้องสู่สายตาของประชาชนค่ะให้ทุกคนได้รับความสุขมากมายจากใจของแม่นกน้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ของแต่
<laughs>